KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปุ้ยณพิชยาและคอไว Podcast ค่ะ EP ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึง Key Wine Region ของประเทศออสเตรเลียนะคะ 2 รัฐนะคะ ก็มีเรื่องของ New South Wales แล้วก็ South Australia แต่ครั้งนี้ค่ะเรายังไม่จบเนาะเรายังมีอีก 3 รัฐที่เหลือนะคะ ที่น่าสนใจมาก ก็ได้แก่ Victoria Western Australia แล้วก็ Tasmania มารับฟังกันเลยค่ะ
คอวาย
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคอวายอีกครั้งหนึ่งสำหรับประเทศออสเตรเลีย
สวัสดีครับปุ้ย
ค่ะ ก็วันนี้เราจะขอพูดถึงเรื่องของ2รัฐประมาณ 2-3 รัฐเนาะเอาจริงๆแล้วมันมี
ครับ
Victoria Western Australia แล้วก็อาจจะให้พี่หนุ่ยลองแทรกเรื่องของ Tasmania เข้ามาด้วยเพราะปุ้ยว่าน่าสนใจทีเดียว
ครับ
แล้วก็มีคำถามจากคอวายนะคะ มาฝากมาถามเหมือนกันนะคะ ข้อนึงแล้วก็อยากให้ปิดเรื่องด้วยเรื่องของ character หรือสไตล์ขององุ่นแต่ละสายพันธุ์นะคะ โดยรวมของประเทศนี้ค่ะ
ครับ
เริ่มที่วิกตอเรียกันเลยค่ะพี่
ครับวิกตอเรียเนี่ยก็อยู่แถวๆเมลเบิร์นนะสำหรับคอไวน์ที่ไปเที่ยวที่นั่นบ่อยๆก็จะมีพื้นที่ที่ปลูกองุ่น หลายๆที่เหมือนกันนะที่มีชื่อเสียงแล้วเราก็เห็นกันอยู่ใน shelf ไวน์เลยนะครับเช่นยาร่าวัลเล่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ วันนี้ดัง
ครับมอร์นิงตันเพนินซูล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่า
มีกีลอง
กีลองอย่างเงี้ยนะครับและโดยส่วนใหญ่ก็คือภาพรวมของวิกตอเรียก็คือมันอากาศมันค่อนข้างเย็น
ค่ะ
ถ้าเทียบกับทั้ง นิวเซาท์เวลส์เซาท์ออสเตรเลียที่เราคุยกันใช่ไหมครับแต่ภาพรวมเลยนะครับทั้ง
ใช่ค่ะ
area เลยของวิกตอเรียก็เย็น นะเพราะฉะนั้นไวน์มันจะออกโทนเย็นนะฮะ
วิกตอเรียถ้าเกิดคอวายนึกภาพไม่ออกเนาะมันจะอยู่ทางฝั่งอะไรนะทางทิศฝั่งด้านขวามือเนาะ
ครับ
แล้วก็อยู่ใต้สุดอะค่ะ
ใช่
แถบนั้น
ครับ
ก็อากาศเย็นค่ะต่อเลยค่ะพี่
ใช่ อากาศเย็นก็ด้วยความลมทะเลที่เย็นแสงแดดน้อย นะครับเอาจริงๆพี่เคยไปแถวๆนี้แล้วพี่ว่าอากาศมันอึมครึม
ค่ะ เหรอ
นะฮะใน บางฤดูกาลเนี่ยมันอึมครึม เพราะฉะนั้น ไวน์ที่นี่ก็จะ องุ่นในช่วงฤดูกาลที่ เริ่มออกผลอยู่เนี่ยนะครับทำให้มันมี acid ที่ค่อนข้างสูงขึ้นมา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็จะเน้นปลูกองุ่นจำพวกชาโดเน่โซยองบลองริสลิงหรือไม่ก็เป็น พิโนนัว นะครับ
ก็เน้นขาวๆเน้นองุ่นขาว
เน้นขาวๆแต่ว่าถามว่ามีแคเบอร์เน่แล้วก็มี
อยู่ดี
shiraz ไหม
มีแหละ
มีนะครับเขาไม่ทิ้งแน่แต่ว่า
อืม
สไตล์ของแคเบอร์เน่และ shiraz ที่นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะมีพันธุ์องุ่นอื่นๆที่เอาเริ่มเอามาทดลองปลูกคำว่าทดลองก็คือเริ่มที่จะมีขายแล้วแหละนะครับเยอะเหมือนกันหลายที่
ค่ะ อืม
หลายพันธุ์เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ เมื่อกี้มีเยร่าแล้วเป็นที่แรกในการปลูกองุ่นของในเขตพื้นที่นี้
ครับ
แล้วก็กีลองพี่หนูอยากให้พี่ลองพูดถึงกีลองนิดนึงค่ะ
กีลองก็จะมีองุ่น ที่เขาเรียกอะไรที่เป็นองุ่นในโทนเย็นนั่นแหละเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับชาโดเน่ซูวิยองบลองพิโนนัว นะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
แล้วสไตล์ของไวน์ที่ผลิตจากพื้นที่ตรงนี้ค่ะมันค่อนข้างเป็นแบบไหนคะพี่
ครับ ครับอย่างยาลาวาเล่เนี่ยเราหลายๆที่ที่เราเห็นเนี่ยลักษณะของริสลิงนะ แล้วก็ชาโดเน่
อือฮึ
คือด้วยความที่มันจะเป็นพื้นที่ที่องุ่นที่ high acid นะครับ
อืม
ถ้าเราต้องการดื่ม ไวน์เบอร์กันดีเอยโอเรกอนเอยนะครับ
อ่า
หรือแม้กระทั่งบางส่วนของแคนาดาหรือ พื้นที่เขตเย็นอย่างเงี้ยนะครับไวน์ออสเตรียอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
เราลองมาเลือกไวน์ที่ออสเตรเลียที่ เนี่ยเขตวิกตอเรียนี้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นยาร่าวัลเล่ที่กีลองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พิโนนัวดีโดดเด่นมากนะครับเราเคยพูดถึงเรื่องของพิโนนัวจากเซ็นทรัลออทาโก
นิวซีแลนด์อ่า
นิวซีแลนด์นะครับอันนี้มันจะเป็นสไตล์ combination ประมาณนั้นเลย นะครับมี fruit
อ่าฮะ
นะครับมีความเป็น เบอร์รี่นะครับเชอร์รี่หรือ red
สตรอเบอรี
strawberry red currant อะไรพวกนี้ที่ชัดเจน
่
นะครับ แล้วก็ให้ acid ค่อนข้างที่จะ lean pure นะครับถึงแม้ว่าพวก earthy หรืออะไรจะน้อยกว่าเบอร์กันดีก็ตามแต่ก็ทำได้ดีนะครับ
อือฮึ
ที่นี่ก็เน้นใช้โอ๊กมาเข้ามาด้วยนะครับ
ออสเตรเลียนี่คือก็เน้นโอ๊กเนาะ
มีโอ๊กสมัยก่อน overpower มากแต่สมัยนี้เริ่มที่จะ โอ๊กเริ่มที่จะลดลงบ้างนะครับ
ก็คือเนียนแหละเนียนขึ้น
เนียนขึ้นนะครับ
ใช้คำว่าเนียนขึ้นนะคะ
ครับ
คอไว้ โอเคมีเขตไหนอีกคะอ๋อมอร์นิงตันเพนินซูล่าพี่อย่าลืมพูดอันนี้นะ
ใช่ Mornington Peninsula เนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยเขาปลูกองุ่นที่เป็นแบบ table เยอะแต่ว่าตอนนี้เริ่ม
องุ่น table คือองุ่นไว้กิน
องุ่นไม่กิน
อ่าโอเค
ครับแต่ตอนนี้เริ่มโฟกัสเลยนะ ไวน์ดังๆเริ่มเข้าไปละนะครับ Mornington Peninsula เราเริ่มเห็นองุ่นพันธุ์แปลกๆเช่น
ค่ะ
Gewürztraminer Grüner Veltliner
อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งพันธุ์องุ่นโอเค Pinot Noir อะไรก็ปลูกแหละ
ค่ะ
นะครับ ที่นี่ได้
จำได้ว่ามีพันธุ์แปลกๆอยู่ทางฝั่งเนี้ยเยอะ
ครับ
อย่างทางฝั่ง North East Victoria เนี่ยก็จะมีมาจากทางอิตาลีซะเยอะก็อย่าง
ครับ
Nebbiolo Dolcetto Barbera Sara
ครับ
อีกอันนึงที่ปุ้ยอยากจะให้พี่อธิบายคือ Durif ค่ะ
ครับ
Durif หรือที่เขาแบบรู้จักกันจริงๆคือ Petite Sirah
ใช่ก็คือไม่อยากให้คอไวน์สับสนระหว่าง
อืม
ซีร่ากับ Petite Sirah
มันต่างกันยังไงคะ
<laughs> จริงๆมัน cross กันมาแหละนะครับเพียงแต่ว่าสไตล์ของมันเนี่ยซีร่ามันจะเต็ม
ค่ะ
shiraz โดยเฉพาะ shiraz ที่เราคุยกันในออสเตรเลียเนี่ยมันจะเต็มนะครับมีความแบบ black แล้วก็มีทั้ง spicy สไตล์
ค่ะ
นะครับ ในขณะที่Durif หรือ Petite Sirah เนี่ยก็จะให้ความ fragrance คือความหอม ความ lean ความ pure คือมันจะบางกว่า
อือฮึ อือฮึ
นะครับ น้อยที่เราจะเห็นมันเป็นเดี่ยวๆนะส่วนใหญ่มันจะผสม แต่ที่นี่ก็มีเดี่ยว ลองหาดื่มดู
อือฮึ
น่าสนใจนะครับ มีความ นอกจากไม่ใช่ถึงใช้คำว่าบางใช่แต่ว่า มันไม่ได้บางขนาดนั้นนะคือแบบมีความ feel ได้
อือฮึ
มีความหอมนะครับ โดดเด่นเรื่องกลิ่น
ค่ะ
ครับ
ก็ดีนะ
แทนนินไม่ได้จัดมากครับ
แต่คือเขาจะมีขายเป็นพันธุ์นี้เดี่ยวๆเลยไหมคะหรือว่าคือเป็น blend
มีนะแต่ที่เมืองไทยเนี่ยพี่ยังไม่เห็นแบบเต็มๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี
อืม
blend กับองุ่นพันธุ์อื่น แต่เรายังสามารถที่เห็นคำว่า Durif หรือ Petite Sirah ได้
อืม
นะครับ น่าสนใจคือมีเจ้าหนึ่งใช้บาเบร่า
อืม
ผสม Petite Sirah ก็คือผสม
จริงดิ
Durif ซึ่งทำออกมาได้ดีเลย โดยใช้ base เป็นบาเบร่าซึ่งเป็นองุ่นอิตาเลียนใช่ไหมที่ปุ้ยพูด
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็ผสม Petite Sirah
อันนี้พี่บอกชื่อแบรนด์ได้ไหมคะ
พี่จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ แต่
เสียใจ
พี่เคยแต่เดี๋ยวพี่หาข้อมูลมาคราวหน้าเดี๋ยวพี่จะมาบอก
โอเค
นะครับ เคย test มาแล้วด้วยแหละ
โอ้ยอยากกินน่ะอยากให้รู้เป็นยังไงโอเคไม่เป็นไรเอาจบที่วิกตอเรียละว่าโอเควิกตอเรียนะคะ
อืม
เขตพื้นที่เด่นๆเนี่ยก็จะมีเยราวัลเล่นะคะมีกีลองนะคะมอร์นิงตันเพนินซูล่าค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่ปุ้ยบอกไปก็จะมี North East Victoria จริงๆแล้ววิกตอเรียเนี่ยมันแบ่งได้เป็นแบบ Central Victoria North East North West แต่ให้จำแค่ประมาณ4อันนี้ก่อน
ใช่มัน
หลักๆมันเยอะมาก
ใช่ครับ
ถัดมาค่ะจากวิกตอเรียก็จะเป็น Western Australia กันค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนี้เลย แล้วก็มีเมืองเพิร์ธเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะคะ
ครับ
แต่ที่เนี่ยเท่าที่ปุ้ยรู้คือมันเป็นอากาศนี่คืออากาศร้อน เพราะมีทะเลทราย ทั้งเยอะอะ
ครับ
แถบนึงเลยอะ
ใช่ แต่ว่า พอโซนลงมาตรงทางเนี้ยครับ ตรงแม่น้ำมาร์กาเร็ตริเวอร์เนี่ย
อืม
เรากำลังจะพูดถึงมาร์กาเร็ตริเวอร์นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี climate คล้ายๆ เราเคยคุยกันแล้ว เมืองบอกโด
ค่ะฝรั่งเศส
บอกโด region ฝรั่งเศสอันเนี้ยคล้ายกัน
อือฮึ
นะครับ มีลมทะเลครับเป็น เราพูดถึง Mediterranean climate ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็น maritime climate
ค่ะ
นะครับ จะมีอากาศค่อนข้างที่จะสมดุลเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ครับ ทั้งเย็นทั้งอุ่น
อุ่น
นะครับ เพราะฉะนั้นองุ่นที่นี่ปลูกนะครับ เป็นบอกโด blend style โดดเด่นมากนะครับ
อ่า สามทหารเสือมา
มาครับมาพร้อมคาเบเน่โซยอง
คาเบเน่ ซงยอง
แมโล
เมโล
แคเบเน่ฟรอง
ใช่
เผลอๆปติตเวโรก็มาอีกนะครับ
เซมิยองมาชัวร์
เซมิยองโซวิยองบลอง ชาโดเน่ก็มา
แน่นอนอะมาทุกที่ทั่วโลกเลยชาโดเน่อะ
นะครับ อย่าลืมพระเอกซีร่าก็มี <laughs> แต่ว่า ยอมที่จะเป็นตัวรองที่นี่ เพราะว่าเราถือว่าภูมิลักษณะภูมิอากาศ
อืม
climate เอยอะไรเอยเนี่ย
ค่ะ
โปรดิวเซอร์เนี่ยพยายามที่จะชูให้มันเป็นแบบ บอกโด blend style คือถ้าอยากจะทานเป็น Cab Merlot ให้มาทานเขตนี้นะครับมาร์กาเร็ตริเวอร์ที่นี่นะครับ
อืม โอเค
ผู้ผลิตที่พี่ชอบอันนึง Vasse Felix นะครับปักหลักอยู่ที่นี่เลย
อือฮะ
นะครับผลิตได้ดีมากนะครับ
โอเค แล้วก็โอเคว่าจาก Margaret River เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วก็ได้ยินมาว่าเพิ่งได้รับความสนใจมากๆเนี่ยเมื่อ 40 กว่าปีก่อนนี่เองถูกไหมคะพี่โดยเฉพาะเป็นไวน์แดงที่เป็น
ครับ
Cabernet Sauvignon เพราะว่าเขาน่าจะมีความ elegance
ครับ
แล้วเป็นยังไงอีกคะพี่แบบเขาถึงได้รับความสนใจอะค่ะ
คือ นอกจากความเต็มหรือ full body หรือลักษณะ ที่ให้ ของ Cab ให้เราแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นอกจาก นั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีความนุ่มความ elegant high acid high tannin
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณสมบัติอันเนี้ยมันทำให้ไวน์เนี่ยบ่มเก็บบ่มได้ยาวนาน
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้น คอไวน์ที่ดื่มไวน์แล้วก็อยากที่จะเก็บไวน์แล้วดูพัฒนาการ
ค่ะ
หรือดูว่าไวน์ของ Margaret River เนี่ยมันสามารถพัฒนาเป็นไวน์ที่มีคุณภาพ ได้ คือ potential ของที่นี่เนี่ยทำให้ คนดื่มไวน์เนี่ยรู้แล้วว่า Margaret River เนี่ยผลิตไวน์ได้คุณภาพนะ
ถ้าจะเก็บกี่ปีคะพี่แล้วค่อยเปิด
โอ้เก็บได้นานเลยเป็น10 10ปีนะครับ
<laughs>
แต่ว่าเราจะไหวไหม
กว่าจะได้กิน
จังหวะนั้นนะครับ
งอมละ มาอีกเขตหนึ่งค่ะที่น่าสนใจของ Western Australia ก็จะมี Swan Valley ค่ะที่อยู่ทางทิศเหนือของเมืองเพิร์ธแล้วก็เป็นเขตผลิตไวน์แห่งแรกของรัฐนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เหมือนกับ ที่อื่นๆของ ออสเตรเลียนะครับที่ผลิตไวน์แบบเป็นไวน์หวาน bulk wine อะไรทั่วไปในสมัยก่อน
ค่ะ
แต่ว่าไวน์ที่นี่เนี่ยก็มีองุ่น นะครับ หลักๆองุ่นขาวนะมีชาร์ดอนเน่ซูวิยองบลองนะครับเชนินบลองนะครับแล้วก็มีปลูกองุ่นพื้นๆอื่นๆทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแคปซีร่าอะไรก็ตามครับ
อืม เชนินบลองอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
แล้วเชนินบลองที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีคือถ้าสำหรับพี่นะเชนินบลองจะอยู่ระหว่าง
อืม
จะอยู่ตรงกลางระหว่างชาร์ดอนเน่กับซูยองบลอง มันมีความเป็น
อืม
acid มันมีความเป็นเมลอน
ค่ะ
นะครับ ของที่นี่เนี่ยก็จะมี ความลักษณะพิเศษก็คือมีความเป็น mineral ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
สำหรับเชนินบลองแต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงนะในตลาดบ้านเรา ถ้าใครเดินทางออสเตรเลียก็ลองหาดูนะครับ
อืม โอเค
ไปเมืองเพิร์ธใช่ไหมที่เนี่ย
ใช่ไปเพิร์ธเพราะฉะนั้นทาง
ครับ
Western Australia นะคะก็จะมีเขตพื้นที่ที่ดังๆเนี่ยก็จะมีMargaret River Swan Valley นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะเรามาถัดมาเรื่องต่อไป Tasmania หนูอยากให้แตะนิดนึง เพราะเกาะนี้ก็เกาะเล็กๆแต่ก็มีคุณภาพในเรื่องของการปลูกไวน์เช่นเดียวกัน
ครับ ครับเขาช่วงหนึ่งเนี่ยเขายังไม่ได้รับการโปรโมทให้มีพื้นที่ที่เป็น GI ของที่นี่นะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มมีหรือยังนะครับเพียงแต่ว่า
อือฮึ
อากาศที่นี่เนี่ย โดดเด่นในเรื่องความเย็น
ความเย็นเพราะมันอยู่ทางใกล้ค่อนข้างใกล้กับทางนิวซีแลนด์
<laughs> นะครับ ใช่แดดน้อย เย็นนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ดีมากเลย โดดเด่นมากเลย นอกจากไวน์ขาวไวน์แดงคือเขาทำ sparkling wine
อืม
นะครับ
น่าสนใจ
sparkling wine ที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบคือ fruit sparkling ได้คุณภาพเลยนะครับ
ค่ะ
sparkling wine ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาจากองุ่นจำพวก Chardonnay เอย blend นะครับ
อือฮึ
หลาย ๆ อย่างมีไวน์ขาว still wine ด้วยนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น Pinot Noir ก็ปลูกได้ดี Pinot Noir เนี่ยก็ถือว่าพอๆกับวิกตอเรียนะ
อืม
เพียงแต่ว่าทัสมาเนียมันเป็นเกาะพื้นที่ปลูกองุ่นของมันเนี่ยมันจะมีไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็ผลิตได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็เกษตรกรก็จะ treat องุ่นได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าแดดมีน้อย
ค่ะ
นะครับ
ในเมื่อค่ะ
Pinot Noir Chardonnay โดดเด่น
แล้วถ้าเกิดในเมื่ออากาศมันเย็นเนี่ยทรงยังบลองที่นี่มีไหมคะ
ที่นี่ก็มีครับเอาจริงๆองุ่นที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลมีหมดเลย
<chuckles> ออสเตรเลีย
แต่ว่ามันไม่โดดเด่น มันจะโดดเด่นเฉพาะองุ่นที่ถูกโฉลกกับอากาศลักษณะเย็นๆ
เออ แค่ตรงนั้น
ใช่ แล้วก็อย่างที่
โอเค
พี่เคยเล่าให้ฟังเรื่องของ New South Wales ที่เป็นที่ว่าเกษตรกรจำเป็นจะต้องเก็บองุ่น early
อ่าใช่
ใช่ไหมครับ ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นองุ่นจำพวกที่เก็บได้เร็วนะครับ ไม่ต้องรอให้สุกจัดนะครับ
อือฮึ
หรือทำไวน์ได้แบบแอลกอฮอล์ไม่สูงมาก โดยเฉพาะไวน์ที่ต้องการใช้
ค่ะ
acid สูง เช่น sparkling wine อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะนิยมทำที่นี่เพราะว่าถ้าเกิดรอต่อไป
อืม อ่าฮะ
มีปัญหาแน่ๆนะครับ
โอเค
ด้วยภูมิอากาศเพราะ ถ้าไปทัสเมเนียนะครับ ดื่ม Sauvignon Blanc Chardonnay Pinot Noir แล้วก็ sparkling wine
จะเด็ดสุดค่ะ
นะครับ แล้วเขามีอันนึงนะ แอบบอกก็คือเขามี oyster ที่เนี่ย
ดี ไหม
Tasmanian oyster ดีมากดื่มกับ sparkling wine เขาเนี่ยคือแบบฟิน
โอ้ยอยากกินแล้วอะ
ครับ
ต้องไปแล้วล่ะทัสมาเนีย มาโอเคค่ะอันนี้ก็คือเป็น3รัฐสุดท้ายนะคะที่ทางปุ้ยเนี่ยจะมาแชร์ให้คอวายได้ฟังกัน มาตบมาเรื่องของ เอา character ของสไตล์ขององุ่นแต่ละพันธุ์แบบโดยรวมของประเทศนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อย่าง shiraz เนี่ยครับ shiraz ออสเตรเลียโดยรวมก็จริงๆ ค่อนข้างที่จะ full body มี powerful นะ
ค่ะ
แต่ว่ามีความ ripe black fruit คือมีความเป็น black fruit สุกๆนะครับ
อือฮึ
ในขณะที่มีความเป็น earthy spicy นะครับ เราจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ
ไปยูคาลิปตัสอื
eucalyptus spice ใช่ไหมครับ
ม
แต่ว่าถ้ามัน age ไปแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลักษณะของคาราเมล มีหนังสัตว์เข้ามาปนนะครับ อันเนี้ยคือทำให้มีเสน่ห์ของ shiraz ที่นี่นะครับ
อือฮึ
Cabernet Sauvignon มาใหม่ๆเนี่ยแทนนิน firm มากนะครับเต็มมีลักษณะของ
อือฮึ
dark จริงๆ dark กว่า shiraz
ได้กว่าเยอะ
dark กว่า shiraz นะครับ มันมีความเป็น black fruit ชัดนะครับแต่พอมัน
มันเข้มข้น
age ไปเนี่ยมันจะมีลักษณะของ toasty meaty นะ
อือหือ
meaty มันก็จะเป็นลักษณะยังไง มันจะเป็นแบบ
เกมี่เหรอพี่กินสาบ
กลิ่น สาบๆหน่อย นะครับ มันจะมีปนเข้ามาแล้วก็ oak smoky นะครับ
ๆอือหือ
อันนี้คือ character ของ
ค่ะ
Cab โดยรวม แล้วก็มี Grenache ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Grenache หลักๆ ที่นี่เราสามารถเห็นองุ่นเดียวๆ ก็จะมีความเป็น lean กว่า 2 อันที่ผ่านมา
อือฮึ
มีความ fragrance หอม
มันน่าจะหอมแหละ
หอม floral ปนนะครับ medium style
อือฮึ
นะครับ
ถัดมาเป็นมูแวดค่ะ
Mourvèdre ก็เนี่ยฮะ Mourvèdre หรือเราเคยพูดว่าที่เนี่ยเขาเรียกมาทาโร่ใช่ไหม
ใช่มาทาโร่
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ blend นะปุ้ยแต่ ค่อนข้างน้อยที่เราจะเห็น Mourvèdre เดี่ยวๆ แต่ว่าสไตล์ของ Mourvèdre ที่นี่ก็อย่างที่บอกก็คือมีความ lean นะ body ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ให้สีที่สวยมากนะครับ สีเข้มสีสวย
อืม
ก็จะไป blend เอาสีนะครับ
ค่ะมาทางฝั่งว่าอ้าวไวน์ขาวองุ่นขาวนั่นแหละ
ครับ
เอา Semillon ก่อนเลยค่ะ
Semillon ใช่ไหมโดยเฉพาะ Hunter Valley ที่ New South Wales ที่เราคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ เขาเด่นมาก
acid high ค่อนข้างจะมีความ high acid นะ มีลักษณะของแร่ธาตุหรือ neutral ที่มันดูดขึ้นมาจากดินเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดใช่ครับ
นูเทรียนอือฮึ
ถ้า คำว่า high acid ก็จะเป็นลักษณะของ green apple สไตล์แบบ ผลไม้
เลมอน
เลมอนอะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
ถ้าเอจไปนิดนึงก็จะมีลักษณะของ nutty honey มีความ toast ขนมปังปิ้งแบบเนี้ยครับ
แต่หนูจำได้ว่า Semillon นี่คือ honey จ๋าๆ เลย
honey honey ใช่ครับ จริงๆมีลักษณะของ
อืม
floral ปนด้วย นะครับดอกไม้มีกลิ่นดอกไม้ขาวๆปนใช่ครับ
ดอกไม้ ขาวๆ อืมโอเค พอพูดถึงกลิ่นควันก็อ่ะแล้ว Riesling นะคะ
Riesling ก็จะ citrus นะแต่จะเป็นเลมอน lime orange นะครับ
อืม
ในช่วงแรกแต่ Riesling ที่เนี่ยไม่ค่อยนิยมโอ๊กนะครับพอเก็บไปนานๆเนี่ย10-20
อือฮึ
ปีจะมีความเป็น toast honey แล้วก็มีความเป็น petrol ก็คือกลิ่นปิโตรเลียมอะไรก็ปน
อืม ก็เป็นลักษณะเด่นเฉพาะของ Riesling เลยแหละ
ใช่ครับผม
สุดท้ายค่ะชาดอนเน่
Chardonnay ก็มาเต็มครับ peach
แพร
pear นะครับ green apple เมลอนนะครับมา
เมลอน
แต่ว่า Chardonnay ของ ออสเตรเลียจะหนักโอ๊ก โดยส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นสมัยที่เราเริ่ม
อืม
taste ไวน์กันใหม่ๆใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าภายหลังเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างเยอะแล้วล่ะที่เขาเขียนว่า unoaked Chardonnay ก็คือจะมีความ
อันโอ๊ก
lean ความ clean mineral นะครับ
ส่วนตัวชอบ unoaked มากกว่ามัน fresh กว่า
มัน fresh กว่าใช่นะครับ
อืม
อันนี้คร่าวๆนะ
โอเคแล้วนี่ก็คือจบไปค่ะเรื่องของ character และสไตล์โอเคคำถามค่ะจากทางคอวายนะคะก็เรื่องของ bin นั่นแหละ หนูก็อยากรู้แหละว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่า
ครับ
bin เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ต้น ตำรับ bin เนี่ยก็แน่นอนก็คือเจ้าที่ชื่อว่า Penfolds อยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีอันอื่นที่ใช้คำว่า bin เหมือนกัน อันนั้นก็ แต่จริง ๆ bin ก็คือถังที่เขา mark
อือฮึ
ชื่อ number ของมันไว้นี่แหละเอาถังไหนมาผสมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จนเกิดเป็นซีรีส์ bin
ซีรีส์บิน
ขึ้นมานะครับ แต่ว่า ต้นตำรับมันเนี่ยก่อนที่เขาจะใช้ bin เนี่ยเราต้องมารู้จัก Penfolds ก่อนก็คือ มันเป็นเขาตั้งแต่ ปี 1951 อะไรพวกนี้นะเขาเริ่มทำ Penfolds Grange ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ Penfolds Grange เนี่ยใช้ shiraz นะครับสำหรับคอไวน์ที่บอกว่าอ้าวจำแนก Penfolds ให้หน่อยตระกูล bin ให้หน่อยนะครับ ก็ แพงสุดหนักสุดหรืออะไร top สุดเนี่ยก็จะเป็น Grange
อือฮึ
นะครับวงเล็บว่า bin 95 สมัยนี้นะ เป็นสมัยก่อนใช้ shiraz 100%ปุ้ย
โอ้
หรือจะเรียกว่า Grand Hermitage แต่ก็เลิกใช้ไปแล้วแล้วเพราะว่าอนุญาตให้ใช้ Cab ผสมได้ ซึ่ง
อือฮึ
ดึง shiraz มาจาก South Australia top top ของ region ที่เขาเป็น
ที่ปลูก shiraz ได้ดี
ใช่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถัดลงมาคนไทยนิยมก็จะเป็น 707 นะครับ bin 707 นะครับ
707 ก่อน
ก็จะเป็น Cab รู้สึกจะอันเนี้ย Cab 100%แล้วก็ 389
แสดงว่า707นี่คือราคาสูงกว่า389
บางวินเทจมันจะใกล้เคียงกัน มันจุดระนาบเดียวกันซึ่งก็ถือว่าแพงอะนะ
อืมค่ะ อ๋อแล้วส่วน389ล่ะคะ389นี่ยังเป็น Cabernet อย่างเดียวไหม
389 มี shiraz ปนนะครับ
อ๋อคือเป็น blend ระหว่าง Cabernet กับ shiraz แต่ว่า
เป็น blend
Cab น่าจะนำกว่าน่าจะสัดส่วนเยอะกว่า
ใช่ ถูกครับ ซึ่งก็แพงเหมือนกันนะ อันนี้เก็บได้ยาวนาน อันนี้อยู่ในตระกูลที่
อืม
top คือตระกูลที่ต้องมีสตังค์นิดนึงอะ
<chuckles> ค่ะ
หานะครับ ในบ้านเราก็หลายพันอยู่
ได้ แล้ว407ล่ะคะ
407 ก็จะเป็นถัดลงมารู้สึกจะเป็น Cabernet นะครับ
อย่างเดียว
เป็น Cabernet อย่างเดียว
อือฮึ
407 เนี่ยก็อยู่กลางๆ ดื่มได้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี bin 8 ใช่ไหมครับ เป็น shiraz 100%นะครับ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะลงมา bin 407 bin 8 จนไปทั้ง bin 2 ที่เป็น everyday เลยเนี่ยนะครับ
อ่า
มันมีแทรกอยู่
อือฮึ
มันมีแทรกอยู่ก็คือมันมีเซนต์องรีนะครับ
ค่ะ
เซนต์องรีเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเขากำกับว่า bin อะไรนะ แต่เป็น shiraz ซึ่งดีมาก
อือฮะ
พี่เคย taste เนี่ย ตัวนี้คือเนียน
แพงไหม
นะครับ แพง อันนี้อยู่ในตระกูล
โอเค
top แพงนะครับ
ตระกูลทับแพง
แล้วก็ RWT ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น shiraz
อ่าอันนี้ก็ตัวแพงเหมือนกัน
ครับ จริง ๆ อันนี้มันมี bin กำกับนะ พี่จำไม่ได้ bin 16อะไรสักอย่างนะครับ
ช่างกันช่างมัน
ครับ
ไป
นี่ก็อยู่ในซีรีส์ bin จนกระทั่งคอไวน์จะต้องกิน bin 2 ในงานแต่ง
เออ อันนี้คือไวน์ตลาด
หรือ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแต่ถามว่าลองก็ลองลองได้ก็ได้เนาะ
<chuckles> ก็โอเคไม่แย่หนูกินแล้วมันก็ไม่แย่แต่ปากม่วงทั้งปากเลยนะ
ไม่ใช่นะครับ นะเอออันก็ว่ากันไป
เคมีจัดๆเลยเหรออืม
นะครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นแล้วโอเค bin นะคะก็คือเป็นแค่ชื่อของไอตัวถังนี่แหละแล้วก็นำมาชื่อเป็นเหมือนเป็นชื่อไวน์
ใช่ ครับ
นะก็จะมีตั้งแต่ bin 2ก็คือตัว entry level ถูกสุดนะเองแล้วก็ตัวแพงสุดก็อย่างที่พี่บอกคือตัวที่เป็น
ครับ กับ bin 95 Grange
Grange นั่นแหละ
ครับ
โอเค น่าจะตอบข้อสงสัยให้กับคอไวน์ที่สงสัยเรื่องของบินได้อย่างดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้แหละเวลามันหมดลงแล้วอะพี่น่าเสียดายเหลือเกิน แต่ว่าอยากจะให้พี่หนุ่ยลองฝากอะไรเกี่ยวกับไวน์ออสเตรเลียให้คอไวน์แบบเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ว่าเขาควรจะ
ครับ
ซื้อยังไงอะไรยังไง หรือจริงๆแล้วแบบ มีอันอื่นดีไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะแบบแอนตี้ว่าแหมไวน์ออสเตรเลียมันเยอะไปมันตลาดไปไหมนะครับอยากให้เปิดใจ ซึ่งจริงๆเท่าที่เราคุยกันทั้งตลอด EP 2 อันเนี้ยนะครับเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆเขามี
อือฮึ
terroir ของเขานะเขาผลิตไวน์ซึ่งมีพื้นที่เด่นๆของเขาเพราะฉะนั้น บางโอกาสนะอย่า ไอ้นี่เลยหยิบไวน์ออสเตรเลียมาลองสักตัวหนึ่งหาเด่นๆหลักๆหรือเปิด
ค่ะ
ใจ test ให้มันหลากหลายครับผม
อืม
ก็สนุกดีครับ
จริงค่ะ เพราะว่าไวน์ออสเตรเลียเนี่ยเขามีดีนะ เพราะว่าอย่างที่ปุ้ยบอกกันแหละ ที่เราได้ฟังกันพร้อมกันเลยอะค่ะว่า terroir เขาค่อนหลากหลาย แล้วก็ เขาปลูกไวน์เกือบทุกชนิดเลยที่อยู่ในโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลองหาซื้อมาทานได้นะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มอรรถรสในการดื่มไวน์ของพวกคุณแหละ ในมื้ออาหารให้มันแบบฟินยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดฟินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์รายการคอไวน์ของปุ้ยเนี่ยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ
คอวาย คู่หู